นี่ครับแน่นๆแน่นๆดูดิระยะไกลคือ headshot headshot you know ได้เลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยแหละครับดูดิ มันขนาดไหนล่ะครับ headshot you know อ่ะแน่นอนนะครับว่าท่านผู้ชมก็คงจะนึกถึงความที่แบบเฮ้ย เกมเนี้ยลูกซองแม่งยิงเร็วแม่งสับเร็วแถมที่สำคัญนะครับยิงระยะไกลแม่งโคตรจะโกงนะครับแม่งยิงระยะไกลคือแม่งยิงได้อะนะครับผมแล้ววันนี้นะครับผม TAPLAYGAME นะครับมี trick ดีๆที่เรียกได้ว่ามันอาจจะเป็นเทคนิคที่ไม่ได้รับอะไรนะครับผมแน่นอนนะครับว่า ลูกซองเนี่ยมันต้องการความแม่นยำใช่ไหมแล้ววันนี้ผมมีตัวละครไอดอลนะครับผมตัวละครไอดอลซึ่งผมไปลองมาแล้วล่ะนะครับ คือมันมีวิกอันหนึ่งครับท่านผู้ชมครับวิกเนี้ยมันก็ดีเลยนะครับคือเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มความแม่นยำทะลุเกราะและเพิ่ม HP นะครับผมซึ่งถามว่าเฮ้ย มันดียังไงอะมันดียังไงเรื่องแน่นอนว่าเรื่องลูกซองเนี่ยมันต้องการความแม่นยำใช่ไหม คือเรื่องพลังโจมตีเนี่ยมันก็ต้องการเหมือนกันแต่เรื่องความแม่นยำเนี่ยลูกซองนี่คือต้องการเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับเป็นอันดับต้นๆเลยจากที่ผมลองเล่นนะคุณดูถือว่ามัน work เลยนะครับถือว่ามันสุดยอดเลยนะครับผมแต่เรื่องฉายาเนี่ยนะครับ คือปกติเนี่ยผมจะเล่นเป็นฉายานี้นะครับจะเล่นเป็นฉายานี้นะครับก็คือตัวละครไอดอลเนี่ยมันตัวเนี้ยวิกที่ผมใส่เนี่ยมันไม่ได้บวกความเร็วเคลื่อนที่เพราะฉะนั้นเวลาเดินเนี่ยเดี๋ยวดูในเกมเนี่ยมันจะอืดมากเลยนะครับคือถ้าใครจะทำตามหรือจะเล่นตามผมเนี่ยถ้าแบบว่าถ้าไม่ชอบความวิ่งช้าผมแนะนำให้เป็นฉายานี้นะ แนะนำนะครับอันนี้แนะนำเลยนะครับผมเพราะว่ามันก็ได้เรื่อง speed ในการวิ่งขึ้นมาประมาณหนึ่งนะครับผมแต่อย่างน้อยเนี่ยความแม่นยำเนี่ย นะครับมันก็ ยังมีอยู่ในวิกไงมันยังเพิ่มความแม่นยำมา ซึ่งอันนี้ผมก็แนะนำนะอันนี้คือเรียกว่าไงแนะนำจากผมแล้วกันนะครับมันอาจจะไม่ได้ดีสำหรับทุกคนนะแต่ว่าจากที่ผมลองเนี่ยคือถือว่ามันสุดยอดมากเลยนะครับมันยิงดังอึดเลยนะครับผมนี่ครับนัดเดียวครับอันนี้ซากเพื่อนนะครับเอาหลบแป๊บนึงครับผมนี่ครับ headshot that you know ก็คือมันก็ดีนะครับมันก็ดี นี่ครับ ไอจากที่ผมลองนะผมรู้สึกว่ามันโดนหัวดีมากขึ้นเยอะเลยอันนี้จริงนะครับ แต่มันต้องลองยิงระยะไกลดูนะครับหนึ่งนัดไม่ตายนะครับอันนี้ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับผม เฮ้ยแต่เมื่อกี้กูยิงโดนเต็มๆเลยนะมันไม่ตายได้ไงวะ เนี่ยนะแต่เรื่องแบบเนี่ยยิงระยะไกลผมรู้สึกว่ามันยิงชัวร์ขึ้นนะ แต่จะสังเกตได้นะครับว่ามันวิ่งช้านะครับอันนี้คือแม่งวิ่งช้ากว่า132ตัวละครเรื่อง132อีกนะรู้ป่ะ เนี่ยดูดิเห็นปะยิงระยะไกลคือชัวร์ขึ้นนะครับคือชัวร์ขึ้น นะครับชัวร์ขึ้นจริงชัวร์ขึ้นจริงเดี๋ยวคลิปเนี้ยผมจะเล่นแบบว่า เน้นอยู่ระยะไกลเลยอะดู โอ้เพื่อน นั่นมันของหนูเนี่ย headshot เนี่ยครับผม headshot เดี๋ยวอยู่เนาะคือรู้สึกว่ามันดีขึ้นจริงๆเนี่ยมันดีขึ้นจริงๆนะครับ มาเดี๋ยวเราจะไปยิง นี่อะเลือดน้อยเฮ้ยหาที่หลบแป๊บนึงหาที่ปั๊มยาแป๊บนึง คนเข้ามาเรื่อยๆเลยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมา แม่ดูดิคือยิงวัดระยะไกลได้ก็คิดเอาดิคือปกติมันก็ยิงวัดได้อยู่แล้วคนดูนึกออกไหมแต่นี่คือมันชัวร์ขึ้นกว่าเดิมนะครับอันนี้ก็เหมาะ นะครับเรียกได้ว่าเป็นสายลูกซองที่แบบว่ายืนแบบว่าเอ้ย ไม่เน้นไม่ใช่สายบุกอะแต่เป็นเน้นแบบเก็บ kill เรื่อยๆอะไรเงี้ยนะครับผมเนี่ยเก็บ kill เรื่อยๆเนี่ยเพื่อนกูเก็บไปแล้วเนี่ย assist ไปเลยนะครับ assist ไปเลยนะครับ มาเดี๋ยวเราจะไปยิง ฝั่งตรงข้ามแบบว่าให้แบบ หนีออกห้องไปเหมือนคนเมื่อกี้เลยนะครับ ออกห้องไปทำไมปะ เรียบร้อย แต่จริงๆผมน่าไปอยู่ฝั่งน้ำเงินเอ้ยฝั่งแดงนะรู้ไหม เพราะว่า ที่ผ่านละ ที่ผ่านละ นี่พวกบ้า ยิงไม่โดน <laughs> ยิงไม่โดน นะตายซะจุด เรียบร้อย เฮ้ยไม่ตายวะ <laughs> แต่ห้องนี้มันไม่ค่อยอำนวยให้ผมสักเท่าไหร่แบบว่าไม่ค่อยอำนวย เฮ้ย นี่ฟันไปก่อนฟันไปก่อน จริงๆจะให้ดีเนี่ยมันต้องแบบว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยต้องออกมาให้ผมได้วัดบ่อยๆเห็นไหมวัดระยะไกลคือได้ครับ ได้ครับผม ได้แบบชัวร์ๆเข้าใจป่ะปกติมันก็ได้อยู่แล้วแหละเพราะมันมีไอเทมหัวกระสุนนึกออกไหม แต่นี่คือชัวร์ขึ้นนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เนี่ย เห็นปะ เฮ้ย ไม่ใช่เหรอวะ เอาจริง ผม เพิ่งมาคิดได้ก็ตอนที่ผมทำคลิปเล่นเบเล่แดงเบเล่ที่ช่วยให้สับไวอ่ะ2คลิปที่ผ่านมา ลองไปดูนะครับเบเล่นั้นอ่ะมันช่วยให้สับไวขึ้นก็จริงแล้วก็ มันเพิ่มความแม่นยำ นะครับ คนไปไหนหมดว่าโอ้คนเข้ามาแล้ว นะ <laughs> ดูดิ ดูดิ เย็ดเป็ด โคตรเจ๋ง แป๊บนึงนะ มีคนเรียกผมนะครับ ดูดิ กล้าวัดได้เปล่ากล้าวัดได้เปล่ากล้าวัดได้เปล่า <laughs> สาหัส บอกเลยว่าดอกเนี้ยสาหัสของแท้นะครับ ดูดิครับ ดูดิ แค่นัดเดียวก็ครึ่งหลอดเรียบร้อย กล้าวัดอะเปล่า เธอโอ้ปาระเบิดมาอีกแล้วอันนี้อะไรระเบิดขวานปามาทำไม ปามาให้ผมมองไม่เห็นนี่ ปาลงแมงลาอะไรล่ะ เนี่ย headshot อยู่โน่อุ้ยมันดีจริงๆนะ <laughs> มันดีจริงๆนะแต่ตอนนี้กระสุนปืนจะหมดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนปืนนิดนึงนะครับผม อ๋อ โหไม่โดน มันยังไกลไป แต่ เนี่ยซองควงคือแบบมัน the best เลยนะครับ แต่จริงๆเนี่ยมันก็อย่างว่านะเรื่องยิงระยะไกลคือจะลูกซองมันก็คงไม่ได้หรอก นะครับ หมายถึงแบบว่าปืนที่ดีที่สุดมันก็คงต้องเป็นปืนกลกับสไนนั่นเองนะครับผมลูกซองก็ นะครับมันก็เอาไว้สถานการณ์แบบว่าเฮ้ย เวลาเราไปเล่นดาวระเบิด เราต้องยิงวัดระยะไกลกับศัตรูนะครับลูกซองตัวนี้มันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถพลิกเกมได้นะครับผมอันนี้ผมไปลองเล่นมาแล้วจริงๆนะ ก็คือแบบมันก็โบะ headshot you know เลยนะครับผมมัน โบ๊ะบะเข้าหัวเลยนะครับผมเนี่ยเข้าหัวเข้าห่ำกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นผมขึ้นไปข้างบนกันละหลบ นะครับเราต้องหลบก่อนตอนนี้ นะครับ หนึ่งนัดครับผม ตอนนี้ก็เป็นห้องธรรมดาธรรมดายิงสบายๆไปก่อนเนาะ เราก็ยิงสบายๆ test ให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาห้องที่มัน ด่านยิงระยะไกลนะครับเดี๋ยวลองหาดูนะครับโอเค อันนี้ยังธรรมดาสบายๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปหาห้องอื่นกันนะครับ มาเอาสแปมมาเล่นหน่อย นะครับ พวกเขาหายกันไปไหนหมด นี่ครับ นัดเดียว ยิงโดนแค่นัดเดียวพอ เอาสนหมดลืมแหมเล่นซองพวงเมื่อกี้ อุ้ยเสียงมันแน่นไปนะพี่ชาย สวัสดีครับพี่ตาลพบุรีอ้าวคนบ้านเดียวกันหรือเปล่า หนึ่งนัดไม่ตายเหรอ
Double kill. Triple kill. Chain killer.
ศูนย์ โอ้โหหัวแตก นายเล่นซองควงเหรอ งั้นเราเล่นซองควงเป็นเพื่อนนายด้วยสิ หลบหลบหลบ นี่ถ้าโดนหัวนี่ดีมากนะแต่กระสุนมันยังบานอยู่ นี่ครับ หัวโบโบฮะ บอกเลยว่า trick ของผมหรือเซตนี้นะครับ ไม่น่าจะทำให้คุณผิดหวังนะครับ week นี้เรียกว่า week นี้แล้วกัน week นี้ไม่น่าจะทำให้คุณผิดหวังเพราะว่ามันมีความแม่นยำแล้วมันมีเจาะเกราะเนาะ นั่นแหละไม่น่าจะทำให้คุณผิดหวังเลย เดี๋ยว แน่นแน่น แน่นแน่น โอ้โหคุณ ผมโดนเข้าหลังเอ้ย ซองซอมบี้นี่วะ ปืนเราแน่นมาล่ะปืนเราแน่นมาล่ะเนี่ย แหละ เดี๋ยวลองวัดระยะไกลดิ <laughs> ถ้าผมยิงระยะไกลหัวแตกนี่ฮาเลยเนอะ โดนนะไม่ใช่ไม่โดน แต่ไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่ เนี่ยดูดิ ซองควงยิงก็ซองซอมบี้แล้วถ้าเล่นซองซอมบี้มันจะขนาดไหนครับ เดี๋ยวเราดูหลังให้แล้วกัน นะ เดี๋ยวเราดูตรงนี้เอ้า แล้วลงมาตรงนี้ทำไม แน่นแน่น แน่นแน่นดูดิ แน่นแน่น แน่นแน่นดูดิระยะไกลคือ headshot headshot you know ได้เลยเนี่ยครับท่านผู้ชมเนี่ยแหละครับดูดิโดดมาก็ อยู่แล้วอะครับมันสุดยอดอยู่แล้วนะครับ เสียงแน่นจริง โหงาย หงายอยู่แล้วคุณเจอกับต๊ะลูกซองควงคุณก็ต้องหงาย หงายอยู่แล้วกูเกือบหงายแล้วเมื่อกี้กูเกือบหงายแล้ว ดูดิระยะไกลคือยังแบบ มันยังไหวอะคนดูโอ้โหสุดยอดป่ะ แต่ผมจะบอกให้ว่ามันไม่มีอะไรสุดยอดเท่าซองซอมบี้อีกแล้วครับ ซองซอมบี้กระสุนเยอะไม่พอแล้วก็ใส่กระสุนเร็วนะครับ และยิงระยะไกลนี่คือแบบ the best มากนะครับ เล่นซองควงอย่างนั้นเหรอแต่เราเล่นซองซอมบี้แล้วนะ เราเล่นซองซอมบี้แล้ว ดูดิครับ มันขนาดไหน มาละกูมาละ เอ๊ะ มันขนาดไหนล่ะครับ headshot อะ you know อ่ะ ไอ เอานี่ไปครับไอ้ตูดไอ้ตูด นัดเดียว นัดเดียวนะครับผมเที่ยวสวรรค์เที่ยวนรกกันเลยทีเดียวนะครับผม เสียงแน่นๆนะครับเสียงแน่นๆแน่นเหมือนเวลาคุณจับตูดเพื่อน อย่างงั้น มาตอนที่ฉันกำลังเผลอๆอย่างงั้น รับไป นี่ครับ ไปครับ อะไรอะไร ไม่ได้ ไม่ได้โอ้โหระยะไกลกูหัวแตกแต่ก็ดีอ่ะโหแบบคือยิงโดนคือแบบนั่นปักเลยอะ ดูดิ หัวกี่ครั้งแล้วหัวบ่อยนะจริงๆยิงโดนหัวบ่อยมากครับเป็นการเล่นลูกซองที่คือแบบ งัดขึ้นหัว เอ้ยไม่ใช่งัดหัวงัดขึ้นฟ้าไปเลย มันไม่โดนหัวไม่โดนหัวนะครับผม50ตาย7นะครับผมก็ตามนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวดูว่าซองตัวนี้นะครับอันนี้เป็นซองธรรมดาจะว่าไปผมเพิ่ง ไอ้นี่นะ <laughs> กูเพิ่งสังเกตนะว่ากูเล่นไอ้นี่อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช้ไอเทม ทำให้ปืนใส่ปืนล่องหนนะครับ มาเดี๋ยวมาฟังเสียงแน่นๆของเจ้าซองตัวนี้กัน นะครับมันจะแน่นสักแค่ไหนโอ้โหโอ้โห กูยกธงขาวทันปะเนี่ยเมื่อกี้ฮะ มาอย่างนี้เลยเหรอแม่ มาไม่ให้ตั้งตัว โอ้ย มานี่เลยตูดหมึก อ่ะระเบิดดักไปก่อน ตรงนี้อีกลูกหนึ่งครับดักไป ผมจะไปทางไหนได้ตอนนี้ผมจะไปไหนดี เฮ้ย เมื่อกี้เห็นดาบ lightsaber เขาจะผ่าหลังผมแล้วเมื่อกี้นะครับ เกือบโดนหลอดไฟแทงตูดแล้วเมื่อกี้ ก็อยู่กันเยอะนะเขาไปอยู่ตรงไหนกันหมด จ้าเอเซอร์ไพรส์ อันนี้มีคนเกิดมีคนเกิด เฮ้ยจะเข้าด่าผมอีกแล้วว่ะโอ้โหผมจะโดนยิงด่าอีกแล้วนะเมื่อกี้คนดูนะครับ เอาไอเทมเก็บปืนกูหมด ยิงโดนนะแต่ว่า ไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยคันเลย เสียงแน่นป่ะ ซอมบี้กับซอมบี้เดี๋ยนะมาขอยึดเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวกระสุนซองตัวนู้นมันจะหมดละ เฮ้ย โอ้โหแตกครับ มาเฮ้ยผมลืมเปลี่ยนปืนป่ะเฮ้ยเดี๋ยว ไม่เราไม่ได้อนุญาตให้นายมาเดินบ้านเราแบบนี้ เขาหลังจะเข้าบ้านเรามีใบอนุญาตหรือยัง นะครับ สวัสดีครับปิตาลพบุรี นี่ทักสองรอบแล้วเนี่ยใช่คนเดียวกันปะวะ อย่าออกคลิปหนึ่งหนึ่งอย่าเด้อข้องเท่ว่ะ ถ้าใครดูคลิปตอนที่ผมเล่นหนึ่งหนึ่งไปล่าสุดอ่ะ จะรู้คำตอบนะว่า ทำไมผมถึง ไม่ค่อยทำคลิปหนึ่งหนึ่งนะครับ ไม่คิดกดโดนอะไรวะเนี่ย เฮ้ยระเบิดไป เฮ้ยระเบิดไปดักดักดักเผื่อวิ่งมาเผื่อวิ่งมาเผื่อได้เผื่อได้ เนี่ยเอาไปหนึ่งนัด เน้นเน้น <laughs> นี่เราอนุญาตให้นายเล่นซองซอมบี้แค่นี้แล้วนะเพราะว่าเราจะ เล่นบ้างละรอบนี้ เบิดไป เบิดไปลูก อยู่ไหนกันหมดอ่ะอยู่ไหนกันหมดอ่ะ เสียงแน่นปะล่ะ ไม่ออกว่ะ ทำไงดีครับคุณดู เขาไม่ออกมาเลย <laughs> โอเค น่าจะเพียงพอต่อการที่นะ น่าจะเพียงพอแล้วคลิปนี้น่าจะเพียงพอต่อการที่จะ โชว์ให้ดู <laughs> เรียกว่าโชว์ให้ดูแล้วกันนะครับโชว์ให้ดูนะครับผมก็มันก็ประมาณนี้แหละนะครับผมก็ มันก็ไม่ได้เวอร์วังอะไรหรอก มันก็ไม่ได้เวอร์วังอะไรหรอกขึ้นสุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับการยิงด้วยนะคนดูอันนี้ผมพูดจริงนะ อันนี้พูดจริงนะผมไม่ได้จะมาแอคมาอะไรนะไม่ได้แบบว่าเฮ้ย ที่ผมยิงได้ขนาดนี้ที่ผมยิงได้แบบนี้เอ้ยกูเก่งไม่ใช่นะสุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับการยิงด้วยนะครับ ถ้ายิงดียิงแบบว่า ยิงประมาณแบบในระดับอกเนี่ยมันก็จะทำให้ นะครับมันยิงได้แบบมีประสิทธิภาพนะครับท่านผู้ชมอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนั่นแหละนะครับผมโอเคครับผมก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง TAPLAYGAME กันด้วยนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่รับชมมากครับผมแล้วเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm